นั่นให้น้องดาวให้เด้อไอ้แก้วเด้อ
โดยโดย
แม่นน่ะโอ้ยว่าซั่น แต่ก็ หอบเก่งอ่ะเฮาก็ทำคูณน้ำเพิ่นแสนหนึ่งนะไอ้เด้อ
อ่าโดยขอบใจ
บอกน้องเพิ่นแน่ ตะไล มุนเอาเยอะ โอ้เอ้าวันนี้ ดินมันอ่อน อ่า ทักเยอะ อืมเอาเอาเอาบักละ ไปพุย
โอ้ยฝนมาตกมากันแล้วเลย
แม่นมันฝนตก ไปเฮ็ดยากอิหยังก็ได้ สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมาพ้อกันกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มามาพ้อกันมื้อนี้ก็ ทางสมุนก็แวะมาเยี่ยมยามทางช่างแก้วเนาะ เฮ็ดทางน้องไซลาทักหาว่า มาทางเฮือนแม่จอนเนี่ยเด้อว่าซั่น ทางสบุญก็เลยแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเฮาว่า เมื่อนั้นเนาะทางน้องไซลาเพิ่นก็ได้ทักหาทางสบุญอยู่ สิขึ้นเฮือนน้องดาวหั่นแหละ ว่าจะไปค้ำไปคูนนำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยสบุญก็ เส้นทางมันไกลสบุญก็บ่กล้าขี่รถไปคนเดียว มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสแวะมาหาทางช่างแก้ว บางทีก็เฮาสิ ผูกแขนย้อนหลังหรือว่า เอแสดงความยินดีย้อนหลังนำทางน้องดาวเพิ่นเนาะจังใดเฮาก็ สิขึ้นไปหาทางช่างแก้วก่อนเพิ่นมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังใดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางสบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไปเดี๋ยวสิไปทักทายสบายดีทางไอ้แก้วก่อนแล้วก็สิ ไปผูกแขนย้อนหลังให้ทางน้องดาวนำจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็ในคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อสุขุสุขคนไปพี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน เดี๋ยวมาหาทางน้องไส้ละ สบายดีเด้อน้องไส้ละ
โดยสบายดี
ตากฝนมาเลยบ่มื้อนี้
โดยตักน้ำ
โอ้ อ้าเปียกบ่แล มาหาทาง ไอ้แก้วกันเฮาก็ได้ ว่าเฮ็ดกินหยังได้ไฟควันกุ้มกุ้มอยู่นี่ สบายดีเด้อ
สบายดี
อ้าขออนุญาตขึ้นเทิงกัน
เรื่องบ่ทันปัด
โอ้ยเป็นยัง เพื่อนวัยรุ่น
เมื่อหนีปลามาหลายมื้อเลย
มีป้าหลายมือที่
เป็นฮอดนั่นอยู่
กินฮอดอยู่บ่
ฮอดเวียกงานอยู่แล้วเวียกงาน
โอ้ มันบ่ทันแล้วเนาะ
ยัง บ่ทันแล้วเนาะ
เฮ็ดหยังน้อนมน้อยเฮาผู้ สบายดีเด้อ โอ้ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยเฮ็ดกินหยังอันนี้ดังไฟอันนี้
กำลังดังไฟที่หนึ่งเข้า
ดังไฟหนึ่งข้าวอืม เฮ็ดหนึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดกินเลยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่เอาขึ้นมานั่งซะละ อืม นั่งนี่ก็เอาก็ได้ มาฮอดแต่ดนแล้วบ่ไอ้
มา
อ๋อ แล้วแหละดำให้ดำนา ไวอยู่เด้เถอะเนาะ เอารถยังประมาณ หาหกให้นะ
หมดหลายตึก
รถก็ได้
ได้ทั้งกินทั้งจ้างสิบปลายล้าน
แม่นบ่
สิบเอ็ดล้าน้
โอ
มันแพงไง
โอ้โอ้โอ้ ทางกินทางจ้างบ่สิบกว่าล้าน
โดย นกกาเนี่ยนกกาเขาก็จะจ้างเปิดนก หัวลิง
ลูกกากับมือ
หมัดหนึ่งสองพันห้า
มาสองพันห้า
โดย
อ๋อ
นักนกกาเลย
เออเออเออ อยู่ทางน้องไสละ ป้าจะมาไอ้เมื่อพักกันเมื่อพักแก๊กมื้อ
สี่มื้อ
ตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อนน้องดาวคุณพ่อ
โดย
อ๋อเห็นทั้งน้องไสละเพิ่นนั่นทักบอกอยู่ไปผู้เดียวเพิ่นย้านบัดนี้ อืมย้านบัดนี้ก็เลยว่าโอ้เฮ็ดจังไดเด้ว่าอยากไปอยู่ได้เห็นอยู่ในคลิปก็ได้
โดย
อยากไปอยู่เฮาก็ได้ มันยังหมดบ่น้องล่ะ กินหนึ่งกินข้าวเที่ยงว่าคือกินข้าวแลง
เอาเที่ยง
บ่ทันได้กินข้าวเที่ยง
โดยโดย
คนหลายอยู่ว่าขึ้นเฮือนน้องดาว
อ่าบ่หลายบ่ได้
อื
หาชาวบ้านก็หานั้นน้อยๆเป็นเฒ่าแก่สองสามคน
ม อืมอืม
เฮ็ดพอเฮ็ดพอแล้วฮีด
ก็เป็นพิธีเนาะ
โดยเป็นวิธีเลยก็
อ๋อ
อัน YouTube ก็มีแต่บ่แสน
อ๋อ
เข้าไป
มันก็กับเส้นทางมันก็บ่สะดวกสบายเนาะเห็นน้องไซล่าทักโอ้ยอยากไปอยู่ว่าลูกชายก็ดำนา
โดย โดย
บ่มีผู้ไปนำบัดนี้ก็คิดย้าน ฮอดบ่จื้อซ้ำนะคันไป <laughs> ไกลได้เผื่อฮอดเนาะ
โดยไกลเติบ
ไกลได้ โอ้ยให้เอื้อยขับนั่นสองชั่วโมงพุ่นล่ะเอ้ย
แต่บ้านสบุญก็ไปยันสองชั่วโมงอยู่
ไอ้แก้วแต่เฮาขี่แต่พี่ไปฮอดอันบ้านโพนสิมเฮายังสองชั่วโมงมันเฮาบ่ได้ขี่ไวได้
โดย
อืม บัดนี้มาแล้วแล้วบ่ห้องน้ำเพิ่น
ยังเริ่ม
อ๋อ
เริ่มสิเทพื้นเทพื้นก่อนเทพื้นแล้วก็สิโบก
เฮ็ดห้องน้ำแล้วเลยสิก่อบ่หรือว่าแนวใดบัดนี้
โดยห้องน้ำแล้วก็ก่อ
ดำเนินต่อเพิ่นเลยบัดนี้
ดำเนินต่อมาแล้วเลย
อืมแล้วเลย
นะ
ก่อ
สาบ
สาบเทพื้นติดบานประต่างประตู
เทพื้น โดย
จบ
จบ
อืมเพิ่นจ่ายเงินเบิดเรียบร้อย
จ่ายแล้ว
รวมหมดนี่เท่าใดไอ้แก้ว
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้ารวมตัวตั้งนำบ่
บ่บ่ได้
โอ๊ตบ่แม่นเนาะตัวตั้งเพิ่นจ้างคนอื่นเนาะโอ้โอ้เฮาลืม
บ่ตั้ง ตั้ง เออ
ค่าทั้งโครงโมงหลังคานี่บ่
โดย
โอ้หกหมื่นห้า อืม
ตั้งเพิ่นก็จ้างต่างหาก
อืมอืมอืม
ตั้งพลังมันก็ เพิ่นสองหมื่นบ่บ่ตั้ง
แม่นแม่นสองหมื่นตั้งแม่น
หาธรรมดาอยู่
อืมตั้งสองหมื่น
เพราะว่ามันก็
อืม อ่ะมาดำเนินต่อให้ดอกเงินก็เอาไป เห็นเงินแล้วมันสบายแล้วมีแต่เร่งงานเอาแล้วน้องหล่าบัดนี้
โดย โดย
โดย
เงินก็เอาไปใช้เลยอยากได้ไว้ก็เฮ็ดเอาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อืม
อาทิตย์หนึ่งแล้วแล้วแฮ่งดีเนาะ
แม่นเร่งเอาให้ดอกมีแต่อันวัยรุ่นพอดี
โดย
หัน
<laughs>
น้องดาวก็ยังสิมาบ่
มาอยู่
อ๋อมื้อนี้เพิ่นเป็นได้คือบ่มา
เพิ่นก็ปูแปลงติดเบียงรักษาเครื่องรักษาของในเรือนเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่า เครื่องของเพราะว่าประตูประต่างบ่ทันได้
บ่ทันได้ใส่
ได้แล้ว ได้แล้วฮะหาหากับบ่แซนหากับซื้อเมื่อ
อ๋อ
เมื่อวานนี้ยังค่า ค่าเครื่องค่าของอยู่พี่
อืม
ว่า ว่าถ้าพังเบิ่งมันแดดมันแดดที่จะตูดตูนมาติดให้
มีติดบ้านให้
โดยเพราะว่าช่วงนี้ก็ใส่ใส่พื้นใส่ไฟก็ย้านเพราะว่าเฮาเดิน บ่มีไฟผ้าเฮือนเราก็เนาะ
สิคันใส่ใส่อยู่ไส
ใส่เฮือนเขาพี่อยู่ทางเข้าไป
โอ้ยืมของเขาดึงทรายเข้าไป
โดย ดึงซ้ายเข้าไป
โอ้ ต้องให้มันแดดก่อน
มันแดดก่อนมัน
อืมๆ
เอาดึงไปเฮาไปต้องปลั๊กไฟก็เฮาก็ย้านเนาะ
ๆเลยได้โอกาสมาพี่เนาะมาเฮ็ดพี่เลย
โดยมาพี่ก่อน มันแดดแดด
อืม
เดี๋ยวนี้ฝนตก ทางบ้านก็ตกตกตลอดเลย
อื
เกือบว่าบ่มีมื้อหยุดพู้นแหละ
ม อืมอืมอืม
ตกบัดค่อยบัดแห้งบัดค่อยบัดแห้ง
อืม แม่นหั้นแหละ
น้ำจนเหลือเฟือแล้วน้ำ
โอ้ เนาะว่าสิมาย้อนหลังน้องดาวอยู่ได้มื้อนี้
โดย
<laughs> ว่าสิมาผูกแขนเพิ่นย้อนหลังอยู่มื้อใดเพิ่นสิมาเนาะ
อ่า เปลี่ยนเท่าว่าว่างเวียกเพิ่นหมดแล้ว
อา ทางพวกง่ายก็บ่ได้เมื่อง่ายบ่ซะ
ก็สิเมื่ออยู่
อืมๆๆๆ
มันก็สิเมื่อเมื่ออยู่มื้อ มื้อแลงเที่ยงสิปาให้น้องสามคนนอนนอนพี่
อ๋อเจ้าสิเที่ยวบ่หรือว่าแนวใด
เป็น โดยสิเมื่อเมื่อเพราะว่า บูชาเด้
อ๋ออืมๆ
อยู่อยู่เรือนก็ เข้าพรรษานะเราต้องบูชาให้ครบสามคืน แล้วก็ได้สองคืน
อ๋อ
คือช่วงบูชาเข้าพรรษา ตามที่ของเคยเฮ็ด
อืมๆบ้านเฮาเนาะ
โดย
อืมๆๆโอ้ฝนตกช่ำเที่ยวก็บ่แฮงให้ไกลกันเนาะ
โดยก็ธรรมดาได้บ่ไกลปานใด
อืมๆ คันเคยให้น้องหล่าขับใครอยู่
บ่ซ้ำ
สุครึ่งชั่วโมงฮอดบ่ล่ะ
นะบ่ไหวนะเป็นหวัดอยู่ ตากฝนไปลงมาอยู่
<laughs> เป็นหวัดอยู่ เออ
นี่ล่ะ
โอ้ดังไฟเลย อันนี้บ่น้องหยังก็น้อง
น้องจ้อย
ใช่
โอ้ มันก็เลยมาพอได้ซอยจับซอยบายเนาะ
โดยมากดปูน
เอาผสมปูนให้
ที่ปูนผสมปูนที่ปูนให้
อืม คันน้องคันเป็นสะเป็นก้อนนี่เพิ่นก็บ่ทันได้เป็นดอก
โดยยังเป็น
อืม
ก็สิเฮียนคอยเฮียนไปแหละ
สอนไปเนาะ
ให้น้องเสือทองสอนให้ตลอด
น้องดาวเป็นได้น้องดาวเก่งแล้ว
เป็นแล้ว
เก่งว่าแหละ
เฮ็ด
เป็นสร้างว่าแหละ
เฮ็ด เฮ็ดเองได้แล้ว
ขึ้นโค้งขึ้นหยังก็ได้ว่าแหละ
โดย
มีแต่สร้างน้อยครับ
เทเทกันเปื้อนเฮือนเพิ่นเองก็บ่ได้ต้องต้องจ้างเพิ่นเทเพิ่นเอง
เอาเพิ่นเฮ็ดเอง
โดย
ห่าน
เทเองแล้ว
เพอเพออันซิดให้เราติดไอ้บานเองก็ได้ได้ค่ะมีอุปกรณ์
นะ โดยว่ามันมันยากเพราะว่ามันเรื่องที่บ้านมันต้องส่งขึ้นซื้อเครื่องอุปกรณ์
แม่น
เป็นทั้งกบทั้งสวรรค์มันหลายอย่าง
แม่นหลายแนวหลายอย่างนะเพิ่นสิได้เนาะ
นะ เออก็สิ
อืม
ยังหลายขั้นตอนติดบานประตู
อืม สั้นคันว่าน้องดาวเพิ่นบ่ได้มาเฮาสิฝากอัน ไป แบบไปค้ำคูณให้น้องดาวได้บ่ไอ้แก้ว
ก็ก็ได้อยู่
เพราะว่าบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิมามื้อใดเนาะ
ได้ก็ เออได้ได้เพราะว่า
อืม
เวลาน้องน้องหลาเมื่อใครน้องหลา
ให้น้องหลาให้เนาะ
ไปไปมัดมัดแขนให้
ตั้งแต่เพิ่นมามื้ออื่นก็แล้วแต่ให้น้องหลานั่นให้ก็ได้
โดย โดย โดยบ่เป็นหยัง
อ่า เพราะว่าเฮาก็ บ่ไปบ่ได้ไปมื้อน่ะอยากไปอยู่ อันคือลูกชายบ่ได้ดำหน้าก็สิไปอยู่มื้อน่ะ
โดย
ไปผู้เดียวก็ทริทริไปก็ย้านแน่เฮาก็ได้เนาะ
แม่นแล้ว
ซ้ำมาดำซุมื้อนี่แฮง
เมื่อ
ฝนตกแฮงเกิดอุบัติเหตุดุซ้ำ
หนึ่งเกิดอุบัติเหตุโซมาเฮาก็ระมัดระวังนำทางเฮานั่นแหละเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ขี่รถจักรไปผู้หนึ่งผู้เดียวก็ย้านนะบ่บ่
ย้านนะ
ย้านนะ
มันคือผู้ชายก็อีกแบบนึงอันนี้เฮาก็
โดย
ผู้หญิงเฮาก็คือย้านอยู่ อืม สิแล้วนี่คืนนี่ป้า ไอ้แก้วเอ้ย
ฝน
เพื่อนเฮาน่ะ เฮาเซ็ตอยู่บนคืน
ทั้งฝนทั้งลม
มันลมปตีเข้าทั้งหน้าต่างบัดนี้เฮือนใหญ่น่ะบัดนี้โตเฮือนครัวบัดนี้มันเข้ามาตามเหิบเสานี่แก้ว
อืม อ๋อบนมันแตก
แม่น
อืม
แบบว่าเสาเขาบ่ได้อันจับเหลี่ยมเสาเนาะมันเลยแตกบัดนี้มันเลยเข้าไปนำหันบัดนี้
อืม
คันเฮา
มีแต่ เอากาวกาวปูนแล้วรีดจอดเอากาวปูนรีด
เฮา แม่นบ่ แม่นบ่
กาวปูนก็มีอยู่เอามารีดเลย้
โอ เฮาถามซื้อในห้างเขาบ่
รีดก็ติดอยู่ ตาม
กาวปูนแบบนี้บ่
กาวกาวปูนที่ ติดบน กันบนมันแตกมันยัง
อื
มันแตกมันเล่า
ม
เพิ่นจะเอาให้
มันเป็นเสาเด้เนาะมันเป็นเสาเลยมันมันมันเข้ามาในหันน้ำมันนี่มันแบบป้อยป้อยป้อยออกมาได้เลย
โดย เอาสาบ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 แล้วก็รีดเลยมัน
อื
เราก็รีดรีดไปเนาะก็
ม หรือว่าสิให้เขาจับเหลี่ยมเสาก่อนบ่เฮาว่ะ
โอ้ ตับทำกระแตกคือเก่าเป็นเฮาบ่ใส่กาวติด
แม่นบ่ อ๋อ ต้องใส่กาวน้ำเลยสาบน้ำเลยนี่บ่
โดย โดย
อืม มันหลุดเข้ามามันหลุดอังหมดเฮือนโอ้ยอันตรายเอ้ สิเป็นแต่สุกง่ายอยู่บ่เขานี่น้องล่ะ
ทุกอยู่ทำทุก
บ่ คุซื้อเองบ่นี่อ้าย
โดย
อืม
ผู้ผู้ใส่ชื่อ
อืม มาฮอดก็ มา จัก
ตก
มายังอะนะ
ตกตกละตกตกอันนั้น
ไผตก
น้องน้อยเพิ่นเพิ่นอยู่ชายเพิ่นตกตกอันนั้น <laughs> มีแต่ขี้ตมเลย
บ่โอ้มันบ่ ใช่
ขี้ตมแล่นๆเป็นลงสระแหละ
โอ้โอ้โยล่อขึ้น
โยล้อขึ้นเด็กน้อยแห้งบ่ถึง
โอ้เพิ่นเอาไส้เพิ่นเอาไส้นี่บ่ใส่
ล้อปิ้น โดย
เออสิแล้วแล้วเนาะไส้เอ้ย
เออ
ตกห้าน
มันแห้งแห้งบ่ถึงแน่แห้งเด็กน้อยเนาะ
อืมแม่นแล้วเล็กน้อยแฮะ
เออ
นี่ให้เฮาสิฝากให้ทางไอ้แก้วไป นั่นให้น้องดาวให้เด้อไอ้แก้วเด้
โดยโดย
อย่านะโอ้ยว่าซั่น แต่ก็ หอบเก่งอ่ะเฮาก็ทำคูณน้ำเพิ่นแสนหนึ่งนะไอ้เด้อ
อ่าเดี๋ยว
บอกน้องเพิ่นแน่
ใจสิบอกไปแล้ว
เลย ให้น้องเพิ่นแน่ อ้าว ฝนตกฝนดินเนาะบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าผู้ใดกะ
อืม
ทางข้างหน้าว่าสิมาผูกแขนเพิ่นเองน้องหลายผูกให้เด้อน้องหลาเด้อ
แล้วลาปูให้
ฝนตกฝนดินบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าผูกเปือนซานเพิ่นก็บ่ได้หัวติอ้าย
บ่
เห็นว่ามันหัวมันหยังฝนตกแห้งก็บ่ได้หัวเนาะ
เออ หัวเปียกแต่แถวนี้แหละ
อันนี้แหละผู้บ่หัวไปไสนี่ผู้
เฮือนใหญ่จะบ่ได้หัวเฮือนใหญ่
บ่เนี่ยบ่หัวนะ บ่ได้เจาะอันไว้ให้เราเฮียนเมืองดาวบ่
เอาจากป่องว่า
เอาจักฟองบ่ให้ก็เฮียนเมืองดาว
น้องลาวน้องเตทองและยิงน้องดาวสามคนเป็นมุงละกะ
คันเฮาใส่อันนั้นยิ่งมันบ่ค่อยหัวดอกเนาะ
บ่ค่อยหัวเห็นตะปูตอกเรียบร้อย อืม
คันได้กับปูต่อมันอยากหัวเนาะ
อยากหัว อยากหัวคูหลังได้ตะปูตอก
แม่นบ่
หัวคูหลังเลย อุ้ยบ่หนึ่งบ่หนึ่งหัวรอดตะปูตอก
มันต้องมีเนาะ
ตรงนี้รอด เพราะว่าตะปูตอกมันมันจะหูใหญ่เหรอวะ
มันหรือว่าแบบแบบมันพลาดลงบ่เนาะ
มันเสือกก็เล็กปูโคตรคนเสียงก็ชี้จี้ บ่ชื่อว่า อันนั้นผู้ตอกเก่งอีหลีร้อนมันจะบุคบ่บ่หัว ตอกบ่เก่งเท่าหัวเลยร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
พวกเครื่องดื่มอยู่ตารางคุณเด้อน้องดาวอันนั้นน้องล่ะน้องดาวบ่ได้มา โอ้ วัยรุ่นเพิ่นทักกันทำงานอยู่ใน
เห็น เห็นเห็นเอาน็อตตอกมาให้เต็ก
แม่นบ่
ขู่หัวน็อตเลย
แม่นบ่คันเป็นน็อตนะ
เห็นเอาน็อตน็อตแล้วเอาคนตีตอกบอลสวรรค์ยิง
อืมเพราะว่ามันมีเกี่ยวด้วยเนาะ
หัว หัวทุกน็อตเลย
อืม
เห็นตะปูเห็นเขาคนตีตอก
อืม
ลองมาเลย
เฮ็ดอันนี้นี่กะ
<laughs>
กะในใจนี่กะจักมื้ออ้ายบัดนี้
พอเล็งเล็งเลยเล็งว่าสิเล็งไว้ไว้ชุดบทบ่อยากให้มันถึงเดือนนั่นแหละ
สิเร่งมันแล้วบ่ อืม อันก็มันมันสิช้าแต่ช่วงเฮาเทคานตั้งวงกบเนาะ
โดย โดย
เพิ่นเฮ็ดจักห้องนี่ห้องนอนเพิ่น
ก็บ่ทันได้รู้
ทันได้รู้ทันได้วางแผน
บ่ได้รู้ แต่คิดว่าบ่บ่เกินห้องหนึ่งดอก
อืม เพิ่นคือสิเฮ็ดน้อยห้องแท้ลูกแล้วก็อีก
ก็ห้องนอนห้องเปิงเลย
โอ
ห้อ้งเรือนก่อ
เกินห้องหนึ่งหรือสองห้องนั่นแหละเนาะ
ห้องสองห้องนั่นแหละ
ส่วนมากก็สิสองห้อง
เออคือแม่นอนห้องหนึ่งลูกนอนห้องหนึ่งปานนั้นปานนั่นแหละ
อ๋อ อืมประมาณสองเนาะ
โดย
มีหลังจากแล้วนี่ก็มีงานต่ออีกบ่
บ่บ่มี
บ่มีอ่ะบ่ได้ไปบ่คือว่าเว้าบ้านนาแพกนาหยังพุ
บ่มี ก็บ่ฮู้ไปบ่ตาแล้วคือมิดสมอยบ่ได้ติดต่อมาเลย
บ่แม่นเขาแล้วบ่แล้วบ่ว่าติ
<laughs> อยากเขาแล้วหมดแล้ว เออ
<laughs> ฝนตกเนาะเฮ็ดไปทางใดก็ยากอืม
มันโดน โอ้ยไปแห่งลำบากวันเพจเดี๋ยวนี้
แม่น
น้ำ น้ำอกเก่งน้ำท่วมทางแล้ว
แม่นบ่
น้ำท่วมทางแล้วรถไปบ่ได้จักได้แล้วเดี๋ยวนี้
อืมเฮาเจ้าก็เคยไปอยู่บ่
ไปไปอยู่ไป เทื่อหนึ่งไป ไปหลิ้นไปไปนั่นไปเวียก
เฮา เฮาเคยไปสองเทื่อบ่บ้านนาแพก ไกลเด้
อืม
เจ้าซ้ำกันก็ไปบ้านเจ้าบ่หรือว่าใกล้กว่าบ่
ง่วยมันก็กลัวแล้ว
กว่าบ่
เออ
ฮอดพระลานอีกแล้วเข้าไปอีก
กลัว กลัวสองทบแล้ว
แม่นบ่
เออ แต่นี่หาหาดงเห็ดมันก็บ่ธรรมดา
แต่ดงเห็นเนาะฮอดดงเห็นแล้วก็มีทางเลี้ยวเข้าไปอีก
เออ มีแต่ดงเห็ดไปหันก็มันสิบกว่าลักแล้วบ่
แล้วพัดมีทางอันนั่นเข้าไปในอีก
เออ ทางเข้าไปในก็สาม สามลัก
แบบบ้านเฮากับบ้านพีนมาสิเนาะ
แม่น
โอ้ถือว่าแล้วตัวนี้ก็ยังว่างงานอยู่
โดย
นะ ตอนนี้แถวนี้ใครอยู่ต่อกันเลยเนาะ
โดยมีเรื่องนี้ก็
คือ
เอ่อสิ
คือ คือทางเฮือนน้องแดงพัดเงียบเลยซะเนาะ
เงียบเฮือนน้องแดงก็เงียบแล้ว
ช่วงนั้นก็กะเกียมสิมาขึ้นโค้งข้างในเลย
<laughs> โดย
ช่วงนั้นก็ได้
เออ
วานนี่ป้าแก้วเอ้ยเฮ็ด ออกเมื่อวานนี่เฮาซื้ออยู่หนองโกมอู้ยหลายดีเด้
เฮ็ดหยังเฮ็ดละโงก
บ่เฮ็ดดินเฮ็ดอันนี้
เออเฮ็ดดิน
ซื้อมาได้บักหลายบ่เฮ็ดดิน
เฮ็ดดินเฮ็ดคา
เฮ็ดดินเฮ็ดถ่านนั่นเด้ อืมแค่ดอก
อยากเนาะอยากหนึ่ง
เมื่อวานนี่ซื้อกินแล้วเมื่อวานนี่ มื้อนี้บ่ได้เข้าไอ้ปุ่นฝนตกว่าสิลงนาได้น้องหลายเห็นเจ้าทักหาน้องหลายว่าไปเล่นน้ำก้อนซั่นน่ะ
อืม
ไปเข้าเซโน่ได้ ว่าเอ้ยสิเข้า
เออ
น้องหลาก็ลืมบอกว่าน้องดาวบ่ได้มานำ
ว่าอ่าบ่เป็นหยังก็มาเยี่ยมเลยเนาะ
โดยโดย
มาบ่มาก็มาเยี่ยมคันว่าอยู่นี่ก็สิมาอยู่นะ
โดย
แวะมาแล้วก็ไปเวียก เฮาก็แล้วแล้วเวียกที่เฮาเฮ็ดเฮือนค่ะนะมีแต่รอ สิเฮ็ดกุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดกุด
กุดอยู่วัดป่านี้วัดป่าบ้านพุนสิม
โอ้แถวใด หยุด โอ้วัดป่าวัดป่าบ้านบ่สิม
อ่า แม่น แม่นเดี๋ยวนี้นะ สิสร้างกุดเดี๋ยวนี้ อ่าโอเคลงไป
เออ
สิสร้างกุดแล้วเอาเอาแล้วเด้อน้ำมันเครื่องดื่มน้ำเขารถนั่นเด้อ แต่ว่าขวดโออิชิมันกินแล้วจกออกไว้กระตารถ <laughs> เอาขึ้นเอาไว้กินว่าจุเจ้าเฮ็ดเวียกอะนะ
เออ
มีสี่ปองค่ะ
ใช้ถือท่องมาหับด้วย
เฮ็ดกุดใหญ่ใหญ่อยู่
สามห้อง
โอ
สามห้องนี่แหละ
้
สิเฮ็ดเสานะซื้อสิบสองต้นซื้อไปแล้ว
โอ้
เอาไว้
อืมขอบใจขอบใจของสบุญนำ
ไว้บัดสิเฮ็ดเวียก
ได้ อืม
<laughs> บัดเฮ็ดเวียกแล้วกินมันจังมีแฮง บ่ได้ลงไปเลาะทางลุ่มเพิ่นซ้ำเพราะว่า
อืม
ทางนั้นมันอยู่เนาะ อาจังใดเดี๋ยวเฮาก็ สิให้เจ้าพักผ่อนก่อนจะได้กินข้าวกินน้ำได้เฮ็ดอยู่บ่มื้อนี้
ได้ได้ ได้ ได้เฮ็ดอยู่ช่วงตะแลงแหละ
อืมคันฝนบ่ตกเนาะหากใครอยู่เฮามันมีหลังคาแหละเนาะ
ได้
มันมีหลังคาแหละใครอยู่
เห็นก่อก่อถึงยังยังบ่ได้ดอกมันเพราะว่าดินบล็อกเปียกเออ
บล็อกเปียก บล็อกเปียกต้องขนบล็อกขึ้นมาไว้นำ
สิคนคนบล็อกเข้ามาไว้ก่อน
แม่น คันสั้นบ่ขนบล็อกเข้ามานี่ก็ ยากได้ เห็นบ่ช่วงเฮือนน้องไอเดียปีกายนี่ช่วงนี้แหละเนาะเฮ็ดเฮือนน้องไอเดียเนาะ
ได้ เลย
ยากเติบอยู่อ่ะเดี๋ยวเฮาลงไปข้างล่างก็ได้เด้อสบายดีเด้อ
ได้ได้อ่าได้สบายดี
เด้อสบายดีอ้ารถล้มบ่นี่ ไข่แตกหมดแล้ว อ้ายผู้รถเจ้าบ่บ่เวียง
โอ้ตายตายตาย้
โอ โอ้อันตราย มุนเอาเยอะ โอ้เอ้าบ่นี่ ดินมันอ่อน คักปานยังบ่นี่
โอ้ยมาแตกก็ทอดทอดทอดอย่างเดียว
ไปเคใช้หม้อรถแล้วตุนเลยบัดนี้
มันก็หมดลงไว้ก่อนเนาะ
เนี่ยเราบัดบ่ได้แก้ลงบัดนี้
ลืมลืม
เออ
แตกบ่
ยังมาทางนี้ก่อนนะก็ได้ มา ว่าสิมาผูกแขนทางน้องดาวย้อนหลัง อ้าทางเรือนแม่จร บ่ได้มาแต่ดนเลย เรียบร้อยเลย อ้าตัว โอ้โอ้โอ้ สบายดีเด้อทางแม่จร
สวัสดีแม่บุญ
โดย แล้วล่ะบ่ดำนา อ้าตัว อันนี้บ่ บ่ได้มามาบัดนี้เฮือนแล้วล่ะ ออกบ่บ่ แล้วแต่เดินละบ่ดำนา
แล้วชื่นมาหนึ่งแล้ว
เออ เหลือห้องห้องเดียวเท่านี้บ่ อืมระวังเด้อเหยียบแป้นหาชลุกลงได้ อืม อันนี้บัดโอ้ย โอ้หนักคักเลย
ใส่หลาย ใส่หลายแม่ว่า
ใส่น้อยนึง
มันหนักเนาะ
นะใส่ที่
อืม ระวังหันเจ้า <laughs>
เดียววันที่รอบ
ใครคิดเรามีอันเด็กน้อยโย่ขี้ดิน โอ้
น้อยผู้ใหญ่แล้ว
ซอยกันเนาะ โอ้ได้ขี้ดินทรายถมคักวันอย่างแล้วเจ็บ บ่ได้หัวว่าไปจอน
บ่
อืม
อาจจะได้ลูกก็จะมันพาเข้าครับ
เออมันพลาดบ่หัวดอกสร้างเพิ่นยิงคักเดียว อืม
โอ้ยยังไง ดอยมัน
มาบัดนี้จะแล้วมาอีกวันหน้ายันก็แล้วอยู่วันหน้า ยันแต่เล็กแต่ปูเด้น่ะปูรูปูรออยู่ระวังเด้อนี่ เอาเอาเอาบักละ
มันตกนะ
โอ้เข่างามเนาะ โอ้น้ำนองแล้วก็เต็มผู้เวอร์ปลาบ่ไปเบิดแล้วบ่ <laughs> เห็นอยู่บ่ปลา
เป็นอยู่บ้านนี้
เออ
อยู่ได้บ่
ตา ยายาบ่เอา
ไปพุย
โอ้ยฝนมาตกมากันแล้วเลย
แม่นมันฝนตก ไปเฮ็ดยากมันหยังก็ได้
เผาเผา ไปก่อน เอาที่บัวตกได้บ่
เอาเอาลูกล่ะ เอ้า แล้ว
จะหลาย
อันนี้ไหนลูก
ลมพอพอ
มันโคงได้เลย
มันเปียกเข้าใจหรือบ่
เหลืออยู่ห้องเดียวเนาะจังนั้นก็แล้วดอกอ๋อ
นี่รอ
น้องเลยซอย
เออช่วยกันเนาะ
แต่มาเบิดเฮือนนะ
อืม เอาบ่โยก็สิโยเนาะเฮือนเอา เออ
ค่อยค่อยมาสิ
ถ้าดอกมันบ่แดด
เออเสียงตัวนั้น
ลุกขึ้น เราลงเด้อ
แล้วมาเนี่ย มันต่ำมันก็จะมาให้น้องจิตใจจิตใจลูก
อืม
มันประชุงนี่น่าก็มาทิ้งบ่แพ้
อืม เฮือนงามแล้วบัดนี้ <laughs>
พอพอ
โอ้ยเด้อว่าคือลูก
คอยเด้อลูกคอยเด้อ
เดือดเลย ก็ เอาเจอหน่อยเอาเจอหน่อย
ก็ห้องน้ำก็ใกล้
ลูกแม่ใครเข้ามาใกล้
ใกล้สิแล้วแล้วห้องน้ำเพิ่นเนาะ เนี่ยเลยให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อืม อาจังไดคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวจบกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเมจร สิสำเร็จไปแล้วเนาะมื้อนี้เวะมา ปีคำคุณย้อนหลังแต่ว่าทั้งน้องดาวบ่อยู่ก็เลยฝากไปพี่น้องเอ้ยอันใดก็เป็นกำลังใจให้แน่เนาะสำหรับคลิปนี้นะเยี่ยมยามทางทีมงานช่างแก้วแล้วก็เวะมาทางเรือนเมจร อ่ะดีใจนำ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อพบกันในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่า สำบายดี